สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะสำหรับ Fusion ค่ะวันนี้ค่ะเราจะเป็นหัวข้อของ Microsoft Fabric กันค่ะ เป็นหัวข้อที่พูดถึงเกี่ยวกับการทำ Row Level Security ค่ะ หลายๆคนก็คุ้นเคยกันนะคะสำหรับคำนี้ค่ะ RLS นะคะ Row Level Security แต่เราว่าเราส่วนใหญ่เราก็ไปทำกันที่รายงาน Power BI แล้วก็จัดการด้านทางด้าน Semantic Model อะนะคะกำหนด User ให้เห็นข้อมูลค่ะ ในส่วนของตัวรายงานค่ะว่าใครเห็นข้อมูลนะคะ แถวไหนได้บ้างนะคะ ข้อมูลของส่วนงานไหนได้บ้างนะคะ เพื่อให้เราลดเวลาในการทำ report ต่างๆค่ะ ซึ่งส่วนตรงนั้นเองเราทำในส่วนของตัว Power BI Report นะคะ แต่สำหรับ Microsoft Fabric ค่ะ นอกเหนือจากการทำ Row Level Security ในระดับ Report แล้ว เราสามารถทำได้ในระดับ Warehouse ด้วยค่ะ โอ้ น่าสนใจเลยทีเดียวเลยใช่ไหมคะ ก็คือ User แต่ละคนค่ะ สามารถที่จะมา Query หรือดู Data ใน Data Warehouse ได้ โดยเห็นข้อมูลไม่เท่ากันตามสิทธิ์ที่ได้รับ จะเป็นแบบไหน เป็นยังไงบ้าง และมีความวุ่นวายหรือง่ายขนาดไหน มาดูกันเลยค่ะ ก็ขอเชิญคุณเควินค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อเควินจันสกรี Data Engineer ให้ Fusion Solution แล้วก็เป็นพิธีกรและก็ติวเตอร์ในการสอนเรื่องเกี่ยวกับ Row Level Security Setup เอาล่ะ ได้เวลาเริ่มคลาสกันเลยนะครับ อะไรก่อนเริ่มผมก็จะบอกเรื่องของ agenda ก่อนว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันบ้าง ผมก็จะมีการเกริ่นนำสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า RLS คืออะไร ก็จะมีการอธิบายเล็กน้อยนิดนึง เพื่อให้ทุกคนแบบ catch up และทราบว่า RLS คืออะไร และสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง แล้วผมก็จะพูดถึงพวกส่วนของวัตถุดิบต่างๆ ว่าเราจะทำยังไงเพื่อ set up ตัว RLS ให้กับตัว warehouse ของเราได้ หลังจากผมอธิบายส่วนของตรงนี้แล้ว ผมก็จะมาทำการปฏิบัติการจริง ในการโชว์ตัวโค้ดที่ผมได้เขียนเอาไว้ แล้วก็โชว์ว่าถ้าเกิดเรา apply RLS ในระดับ warehouse แล้ว มันสามารถจำกัดการมองเห็นได้ระดับไหนและยังไง เรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นในเรื่องของ summary Row level security allow enabling of a group membership or exclusion context to control access to row in a database table ถูกง่ายๆคือ RLS จำกัดเรื่องสิทธิ์ของการมองเห็นในระดับ row โดยดูข้อมูลในแต่ละ row base จากคอลัมน์ว่า user คนนี้มีสิทธิ์สามารถมองเห็นอะไรได้บ้าง เราสามารถ apply RLS นี้ได้แบบสำหรับคนที่อยู่ใน department แต่ละอันแต่ละแห่งอาจจะมีสิทธิ์ในการมองดูข้อมูลใน table อันหนึ่งไม่เท่ากัน เช่นสมมุติ HR อาจจะมีสิทธิ์ดู payroll ของพนักงานทุกคนได้ใน table payroll ส่วนระดับหัวหน้าใน department เช่น sales ก็อาจจะดูข้อมูล payroll ของคนที่อยู่ในแผนกเดียวกันได้ ก็คือในแผนก department ของ sales ได้อย่างเดียว แต่ดูของ department ของ research ไม่ได้ หรือ finance ไม่ได้ ซึ่งในตรงนี้การที่เราเซตเรื่อง RLS เนี่ยมัน help เรื่อง implement a restriction on data role access เป็นการบังคับว่าใครสามารถมองเห็นอะไรได้ และก็สามารถ apply และทำงานกับข้อมูลที่เราเห็นได้เฉพาะแค่ส่วนนั้น และไม่สามารถไปก้าวก่ายดูข้อมูลอื่นได้ มันเป็นเรื่องของการปกป้องสิทธิ์ในเรื่องของ privacy of data หรือสิทธิ์ของเรื่องของ data ที่แบบมีความระดับสูงและมี secrecy แล้วอาจจะเป็น business logic ที่เขาไม่อยากให้ระดับล่างลงมาเห็น แล้วก็มีแค่ key personnel เท่านั้นที่สามารถมองได้ ตอนนี้เราจะมาคุยเรื่องของวัตถุดิบว่าเราจะทำยังไงเพื่อสร้างตัว RLS การที่เราจะ apply RLS ใน warehouse นั้นได้นั้น เราจะต้องมีส่วนประกอบ 3 อัน user access table หรือ authorization table ทำหน้าที่เหมือนเป็น master mapping table เพื่อบอกว่าสิทธิ์ของ user คนนี้อีเมลอันนี้เขามีสิทธิ์ดู data อะไรได้บ้าง และเขามีสิทธิ์ระดับไหน หรือเขาอยู่ใน grouping อะไรที่สามารถดู data นี้ได้ที่เรา apply ตัว RLS Security function หรือ predicate function a table value function that enforce access rule dynamically สรุปก็คือมันก็ถ้า user access table คือที่ที่เราเก็บว่าคนไหนมีข้อมูล แล้วดูข้อมูลอะไรได้บ้าง ตัว security function ทำหน้าที่เป็นตัว function เพื่อบอกว่าเพื่อมา apply การมองเห็นให้กับ user ก็คือเวลาเราเข้าไปทำ query อะไรก็แล้วแต่ตัว security function ก็จะมาทำหน้าที่มา filter out ให้ทันที dynamically โดย base จากข้อมูลของกฎที่เราได้ apply ไว้ใน user access table ต่อมา security policy rule that applies your RLS function to a table so only authorized rows are visible to each user สรุปก็คือเป็นการตั้งบอกว่า โอเค ผมจะ set security policy อันนี้นะ ของตัว security function นี้ก็คือเป็นการ apply บอกให้ function นี้เริ่มทำงานเป็น security policy ทีนี้เราก็รู้แหละว่าเรามีวัตถุดิบอะไรบ้างในการสร้าง เราก็มาเริ่มการสร้างกันเลยดีกว่าครับ การที่เราจะสร้างนี้ได้นั้น เราก็ขั้นพื้นฐานเลย เราก็ต้องมีตัว warehouse แล้วเราต้องมี warehouse แล้วเราก็ต้องมี table ที่เราอยากจะอาจจะเป็น sale table payroll table ในกรณีนี้สำหรับ purpose ของการ test ผมได้สร้าง table mock up อันหนึ่งขึ้นมา ที่เป็นผลรายงานการโชว์ว่าการเซลล์ของ product ต่างๆ ในประเทศไทย base จากภูมิภาค และก็ base จากจังหวัดว่าเรามีขายอะไรไปได้บ้างพวกนี้ ทีนี้เราก็มาเรามีตัว table นี่ไม่ใช่ตัว master authorization table นะครับ นี่แค่ transaction table แต่เป็นที่ที่เราจะมาจำกัดว่าใครมีสิทธิ์อยู่อะไรได้บ้าง นี้เราก็เริ่มมาที่การสร้าง user access video แต่ for the sake of การทำ presentation อันนี้ ผมได้ apply และก็สร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ตัว authorization table อันนี้ที่ผมสร้างขึ้นมา ชื่อว่า user access underscore video ตามหลักการแล้วเนี่ยสำหรับในเชิงของการ set governance ที่ดีเนี่ย ผมควรจะสร้าง schema ที่แยกออกมา อาจจะเป็นชื่อว่า governance หรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเพื่อแยกว่าตัว table นี้มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับตัวฐานข้อมูล แต่เป็น table ที่เอาไว้ใช้สำหรับจำกัดความของ DBO แต่ for the sake of this experimentation ผมต้องขออภัย แล้วก็ขอใช้การกำจัดการสร้าง table ไว้ตรงนี้เป็นการชั่วคราวก่อน โอเค ทีนี้ component ของในตัว authorization table อันนี้มีทั้งหมด 3 ส่วนอย่างที่เราเห็น คือมันขึ้นอยู่กับว่า security personnel คนนั้นเขาอยากจะเซตขึ้นมาเป็นยังไง กรณีนี้ผมเซตให้เป็นแบบรูปแบบง่าย แล้วก็เพิ่มความการมีลูกเล่นตุกติกนิดหน่อยเพื่อแบบให้มีสีสันในคอร์สของการเรียนครั้งนี้ เอาล่ะ คอลัมน์แรกที่เราจะมีเนี่ยคือตัวคอลัมน์สำคัญที่ชื่อว่า username นั่นก็คืออีเมลที่เราใช้ล็อกอินเข้าไปใน Microsoft Fabric เช่นในกรณีนี้อีเมลของผมคือ kevin@fusionsol.com แล้วอีเมลที่เราจะใช้ในการทดลองคือ srisuda_test@fusion.com ทีนี้เราก็จะมาเห็นว่าเรามีคอลัมน์อีก 2 อัน region และก็ special case access ตามหลักการแล้ว การ set security policy นั้นขึ้นอยู่กับคนเลยว่าเราอยากจะเซตยังไง เราอาจจะเซตโดยการบอกว่าถ้าคนคนนี้อยู่ในกลุ่ม Sales Department นี้เขาก็จะมีจำกัดสิทธิ์มองเห็นได้แค่ข้อมูลนี้นี่ หรือในกรณีนี้ผมเข้าเป็นแบบเข้าไปตรงๆเลยก็คือบอกว่าคนนี้มีสิทธิ์มองเห็นข้อมูลจาก region นี้ได้อย่างเดียว เช่น กรณีนี้ของผมใส่ว่าไม่มี แต่ว่าในกรณีของคุณศรีสุดา _test เขามองได้แค่ภูมิภาคภาคเหนือ ทีนี้ผมก็มีอีกคอลัมน์หนึ่งที่ผมอยากจะเล่นลูกเล่นใส่ คือ special case access เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ผมเขียนบอกว่าเป็น all access ให้ผม นั่นคือซึ่งในตรงนี้ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของ part ของฟังก์ชัน แต่ในตรงนี้ใน c_test มันคือ capital ซึ่งในที่นี้ก็คือเมืองหลวง แล้วเมืองหลวงของประเทศไทยก็คือ Bangkok เอาล่ะ ทีนี้เราได้สร้าง table นี้ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาสู่ส่วนของฟังก์ชัน ฟังก์ชัน การที่มาสร้างฟังก์ชันเนี่ยเราก็ต้อง create or alter function ใส่ไว้ใน schema DBO กำหนดชื่อ และก็กำหนดบอกว่า parameter ที่เราใช้ให้มันอ่านค่าใส่ข้อมูลนั้นมีอะไรบ้าง กรณีนี้ผมมีแค่ 2 คอลัมน์ base จากตัว user access at video นั่นก็คือ region และ province นี้ผมบอกให้มัน return table และบอกว่า with schema binding as return อันนี้ก็คือเป็นแบบโค้ดพื้นฐานขั้นต้นที่เราจะต้องใส่ไปก่อน นี้เราก็ต้องมาใส่กฎตรงนี้เข้ามา กฎของตรงนี้เนี่ยเราก็ select one as a result เพื่อเป็นการบอกว่าเราอยากให้ค่าเป็น true เป็น true result เพื่อให้มันแบบ user ที่มี the right access สามารถมองเห็นได้ ทีนี้ก็จะเป็นช่วงของการมาใส่ของพวก where condition ว่าใครมีสิทธิ์อะไรถึงจะมองอะไรได้ ตรงนี้ก็จะมาทำการเช็ค username ในตัวของ user access video ก่อน ซึ่งคือในกรณี Kevin Visual kevin@fusionsol.com นั้นมีอยู่ใน user access video แล้ว ก็จะมาจับเทียบกับ username parenthesis เปิดปิดซึ่งอันนี้ก็คือจะมา refer แล้วก็มาดูโดยตรงว่า ตอนนี้สิทธิ์ที่ผมเข้าอยู่ ซึ่งก็คือของคุณเควินด้วยเหมือนกัน มันตรงกับที่มีอยู่ใน user access video เปล่าทีนี้ condition นี้ตรง ผมมี user access video นี้ แล้วผมใช้สิทธิ์ของผมอย่างถูกต้องในการเข้ามา ทีนี้เข้ามาสู่ condition ที่ 2 condition ที่ 2 ที่นี่คือส่วน part ที่ผมเล่นมีการเล่นลูกเล่นเพื่อเราสามารถ customize ได้ว่าเราจะทำยังไงเพื่อจำกัดสิทธิ์คนเป็นยังไง เช่นกรณีนี้ case 1 any full access record grant total visibility ก็คือถ้า special access case of special access นั้น มีอะไรที่ refer ไปถึง all access คนคนนั้น disregard ว่าเขามีสิทธิ์มองได้แค่ region ไหนก็แล้วแต่สามารถมองได้เห็นทั่วประเทศไทยละถ้าเกิดจำได้ใน user access video ผมตั้งจงใจตั้ง user อีเมลของผมให้ใช้ region คือ null ซึ่งถ้าเกิดเอาตามตรงแล้ว ผมอาจจะทำให้ผมมองไม่เห็นอะไร แต่เพราะผมมี special case ก็เลยสามารถมองเห็นได้หมดทุกอย่าง base จาก condition ตรงนี้ ตรงนี้มันก็เลยเป็นการ select one มาแล้วบอกว่าเช็ค username ครั้ง แล้วก็เป็น case at sub special case ของจากวิดีโอตรงนี้ที่เป็น all access ผมก็จะมองได้หมด ทีนี้ก็เข้าสู่เคส 2 ถ้าเกิด มันไม่ใช่ผมละ เป็นศรีสุดา underscore test ศรีสุดา underscore test at fusion soul เขามีสิทธิ์มอง region ได้แค่ของ northern ทีนี้มันก็ต้องมาเช็คตรวจของ northern แล้วก็มาเช็คเทียบกับ parameter นี้ ซึ่งในตัว table นี้เนี่ยเรา set security policy ให้มันมีผล effect กับ table video test มันก็เลยไปเอาตัวคอลัมน์ของตัว region เข้ามาเพื่อมาจับเทียบว่าเรามีคอลัมน์อะไรในคอลัมน์นั้นที่มันชนตรงกันกับ condition ตรงนี้เปล่า เราผ่านตรงนี้แล้วแล้วมาดูตรงนี้แล้วเพราะว่าศรีสุดา underscore test มี northern ทีนี้อ่ะตรง condition ก็แปลว่าตัวฟังก์ชันนี้ก็จะบังคับให้ศรีสุดา at underscore test มองเห็นได้แค่ภูมิภาคจากทางภาคเหนือเท่านั้น ทีนี้เราก็เข้ามาสู่เคสที่ 3 นั่นก็คือ special case อื่นที่ไม่ใช่ all access เช่นในกรณีนี้ capital ถ้าเกิดมันเข้า all condition ที่ว่า special case access เนี่ยมีของเมืองหลวง capital และผมก็มีการกำหนดเพิ่มเติมพิเศษ and at province equal ที่ Bangkok ไปนั่นแปลว่า อันนี้ก็จะเป็นการบังคับว่าอ๋อถ้ามี capital แล้วก็ province ที่มันใส่เข้ามา มันตรงกับ Bangkok นั่นแปลว่าศรีสุดา underscore test Username นี้ก็จะสามารถมองเห็นข้อมูลของกรุงเทพได้ด้วย และเพราะมันเป็น or condition เขาก็เลยสามารถมองเห็นข้อมูลระดับ top บนก็คือระดับภูมิภาค Northern Region ก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเป็นระดับย่อยลงมาเป็น granular ก็คือกรุงเทพ ตามทันกันใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้เราก็มาเข้าสู่ของ security policy การสร้าง security policy create security policy dbo ก็คือ schema dot ชื่อของตัว policy ที่เราต้องการจะสร้าง กรณีนี้ผมตั้งชื่อ policy regional sales นี้ต่อมาจากตรงนี้ผมก็ต้องมา add ตัว filter predicate นั่นก็คือมา add บอกว่าผมจะใช้ฟังก์ชันตัวไหนในการที่จะมาเป็น set เป็นตัว security policy นั่นก็คือผมก็เลยมา refer to ฟังก์ชันที่ผมได้สร้างขึ้นมาก่อนหน้านี้ ทีนี้ก็จะสังเกตไหมครับ ผมได้เอาชื่อคอลัมน์ของจากตัว video test มาใส่ ซึ่งมัน correspond กับตัวในฟังก์ชันว่า region at region กับ at province ผมก็ใส่ region of sales province of sales เพื่อจะได้มันไป refer ในฟังก์ชันมัน refer แล้วไปหาได้ว่า โอเค มันมีอะไรตรงเช็คตรงเข้า condition นี้ไหมมันไปชนตรงกับตัว user access video file และตรงนี้ผมก็ต้องกำหนดว่าพอเรา add ตัว filter predicate add filter นี้ และไอตัวคอลัมน์ตรงนี้เนี่ยมันใช้ตัว table ไหนผมก็ต้องบอกว่า on dbo video test แล้วก็ต้อง set state with state equal on นั่นเป็นการบอกว่า security policy นี้โดนเปิดเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะปิดมัน แล้วก็ใช้ตัวนี้โค้ดนี้เหมือนเดิม แต่เขียน state ว่า equal off ทีนี้ security policy อันนี้โดนสร้างขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเป็นทีแรก ทีนี้ผมก็จะมาโชว์ดูว่ามันเป็นยังไง เอาล่ะ ทีนี้ผมได้เขียน select distinct region of sale and province of sale จาก username ของผม ถ้าตรงตาม condition ก็คือ all access ผมมีสิทธิ์มองข้อมูลทั้งหมดได้เลย ก็คือผมมองข้อมูลจากภาคเหนือภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลาง แล้วก็มองได้ทุกจังหวัดที่มีให้ตรงนี้ อันนี้คือผมมองเห็นได้จริงๆ แต่ mock up data ผมมีข้อมูลจังหวัดเท่านี้ ฉะนั้นต้องขออภัยด้วยที่อาจจะไม่มีครบ 56 จังหวัด หรือผมอาจจะจำจำนวนจังหวัดผิดก็ได้ เพราะผมก็ค่อนข้างตกวิชาภาษาไทย <laughs> โอเค บทส่วนโจ๊กนี้แล้ว เราเข้ามาสู่ส่วนอันหนึ่งดีกว่า ทีนี้เราเห็นว่าผมมีสิทธิ์มองเห็นได้หมด แต่ว่า เอ๊ะ นี่มันก็ไม่ได้พิสูจน์ว่า security policy ทำงานได้จริง ทีนี้ผมก็เลยถือวิสาสะเปิดอีก account หนึ่งขึ้นมาแป๊บนึงนะครับขอเซตมันขึ้นมาก่อน ผมได้เปิด account หนึ่งขึ้นมา แล้วก็ใช้ของเพื่อพยายามพิสูจน์ว่าผมใช้ของอันนั้นจริงๆ คือศรีสุดา_test@fusionsoul.com ถ้าเราจำกันได้นะครับ ในสิทธิ์ของ user access video เรากำหนดว่าคุณศรีสุดาสามารถมองเห็นได้แค่ภาคเหนือ และกรณีพิเศษสามารถมองเห็นได้แค่ของตัว เมืองหลวงนั่นก็คือกรุงเทพ ฉะนั้นถ้าผมกด select distinct region of sale กับ province มันก็จะจำกัดแค่ข้อมูลจากภาคเหนือและก็กรุงเทพ พอเรารันแล้วหนึ่งสองสามโอ้โหล่ะ เพราะผมใช้สิทธิ์จากตรงนี้ขึ้นมา region of sale ของผมเลยมองเห็นได้แค่ของภาคเหนือทั้งหมดลำพูนพะเยา น่าน เชียงใหม่ เชียงราย แต่เพราะมันมีกรณีข้อพิเศษ นั่นก็คือ the capital ผมก็เลยสามารถมองดูข้อมูลของกรุงเทพได้ อ่ะ ทีนี้ผมก็ได้โชว์แหละว่าเราสามารถ set security policy ได้ และเราสามารถเขียนกำหนดได้หลายกรณีว่าเราอยากจะให้ตัว policy แต่ละอันเนี่ยมันทำงานยังไง ให้มันไป refer โดยตรงตัว table ของตัวนี้เพื่อไปจับเทียบว่า user แต่ละท่านสามารถมองเห็นข้อมูล base จากคอลัมน์ว่ามันชนตรงกันเปล่า และถ้ามันข้อมูลชนตรงกัน เช่นกรณีภาคเหนือก็จะมองเห็นได้แค่ภาคเหนือ หรือกรณีเคสพิเศษ เช่นของผม all access พอมันผ่านเข้าไปในฟังก์ชันแล้วทำให้ผมมีสิทธิ์ที่มองเห็นได้หมด การ set security policy นั้นไม่ยาก เราก็แค่ต้องมี 3 ฟังก์ชัน จุดที่มันยากจริง3 component แต่จุดที่มันยากก็คือการเซตว่าในตัวฟังก์ชันเราอยากให้มันทำงานยังไง มีสิทธิ์ให้มันทำงานยังไง แต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคน และก็เนื้องานว่าเราอยากจะจำกัดสิทธิ์ในการมองเห็นของ user แต่ละท่านเป็นยังไง และตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ร่วมทนร่วมฟังกับผมในการอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ security policy และผมอยากจะบอกว่าขอบคุณมากที่ได้ฟังผม และก็อยากให้ความรู้ที่ผมได้ให้ไปอันนี้เนี่ยช่วยเหลือในการทำงานของเกี่ยวกับ Microsoft Fabric ขอบคุณมากครับ
ว้าว น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย หลังจากที่ทุกคนเนี่ยใช้ SQL กันคล่องกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ย้ายมาใช้บน Fabric การจัดการหรือ Set up เขียน Query Policy ต่างๆ ตรงนี้เนี่ย ก็ยังคงสามารถใช้ได้เหมือนเดิม อันเนี้ย Row Level Security ยังมี Column Level Security หรือ Object Security อีกนะคะท่านใดสนใจ 2 หัวข้อนี้ คอมเมนต์กันมานะคะ คุณเควินจะเปิดคลาสและนำเสนอสำหรับอีก 2 หัวข้อนี้กันมาเลยนะคะแอบแซวคุณเควินนิดนึง ตอนนี้เรามี 77 จังหวัดแล้วนะจริงๆ บางคนก็จะบอกว่า 76 จังหวัดบวกด้วยเขตปกครองพิเศษของกรุงเทพมหานครนะคะ แต่ว่าคุณเควินอาจจะอยู่ในยุคของปี 24 <laughs> ถึงจะมีอยู่แค่ประมาณ 50 กว่าจังหวัดนะ อันนี้เรามาดูกันไปนะคะ ส่วนใครคิดว่า เอ๊ะ ตกลงประเทศไทยมีมากกว่า 76 หรือ 77 จังหวัดก็มาคุยกันได้นะคะ แล้วมาติดตามกันครั้งต่อไปค่ะ ว่าเราจะมีเรื่องอะไรนำเสนอให้สนุกๆแล้วมาได้ดูกันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ